สวัสดีครับคุณวัฒนะคุณณัฐพัทรพลนะครับและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเรายังตามติดกับภารกิจของท่านอาจารย์วันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกหนึ่งสถานะก็คือประธานสภาสถาบันพระปกเกล้าครับในโอกาสที่เดินทางเยือนสาธารณรัฐฮังการีกรุงบูดาเปสต์นะครับอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของประธานรัฐสภาฮังการีครับภารกิจของท่านประธานรัฐสภาตั้งแต่วันนี้จวบจนวันนี้นะครับมีการไปพบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในฮังการีหลายท่านรวมถึงท่านประธานรัฐสภาด้วยครับ
โดยช่วงเช้าของวันนี้นายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อิสระเสรีวัฒนวุฒิเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าและคณะได้เข้าหารือกับนายลัสโลโคเวประธานรัฐสภาฮังการีณอาคารรัฐสภาฮังการี โดยประธานรัฐสภาฮังการีกล่าวในระหว่างการให้การรับรองว่ายินดีต้อนรับประธานรัฐสภาของไทยในการเดินทางมาเยือนรัฐสภาฮังการีอย่างเป็นทางการพร้อมกล่าวว่าในนามประธานรัฐสภาของฮังการีขอแสดงความเสียใจต่อข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงการสูญเสียครั้งนี้ถือเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวไทย ขณะเดียวกันประธานรัฐสภาฮังการีได้ชื่นชมประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศที่รักษาเอกราชไว้ได้เพียงชาติเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งตรงกับสิ่งที่ชาวฮังการีนให้ความสำคัญในเรื่องเอกราชการปกป้องวัฒนธรรมที่สืบทอดมาอย่างยาวนานตามประวัติศาสตร์นับพันปีและจุดยืนเรื่องสันติภาพไม่สนับสนุนการสู้รบและความขัดแย้งในทุกกรณี โอกาสนี้ประธานรัฐสภาฮังการียังระบุว่าฮังการีพร้อมสนับสนุนการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชาที่มีการทำข้อตกลงเพื่อสร้างสันติภาพระหว่างกันเมื่อเร็วๆนี้รวมถึงการปราบปรามสแกมเมอร์และอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งรัฐสภาฮังการีในฐานะที่เป็นหนึ่งในแปดประเทศผู้ก่อตั้งสหภาพรัฐสภาหรือ ไอ พี ยู ได้สนับสนุนข้อมติฉุกเฉินของไทยในการประชุม ไอ พี ยู ครั้งล่าสุดที่นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส ส่วนข้อตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ กับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู และการสมัครเข้าเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี หรือองค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาฮังการีพร้อมให้การสนับสนุนรัฐบาลไทยอย่างเต็มที่ ขณะที่เรื่องทุนการศึกษารัฐบาลฮังการีมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทุกประเทศรวมถึงประเทศไทยเพราะรัฐบาลฮังการีมองว่านักเรียนที่มาเรียนที่ฮังการีเปรียบเสมือนทูตที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาติต่างๆกับคนฮังการีน ด้านนายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรของไทยได้กล่าวขอบคุณประธานรัฐสภาฮังการีที่ให้การต้อนรับคณะผู้แทนไทยด้วยความอบอุ่นพร้อมระบุว่าการเดินทางเยือนรัฐสภาฮังการีในครั้งนี้มีรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่กำกับดูแลงานด้านวิชาการและด้านอาคารสถานที่เดินทางร่วมคณะมาด้วยโดยมีความประสงค์มาดูงานด้านวิชาการห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ของรัฐสภาฮังการีรวมถึงการออกแบบอาคารและการใช้ประโยชน์ของตัวอาคาร นอกจากนี้ประธานรัฐสภายังกล่าวว่าในนามของรัฐสภาไทยพร้อมแสดงเจตจำนงสนับสนุนฮังการีในทุกเรื่อง พร้อมชื่นชมจุดยืนของฮังการีในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะการปกป้องรักษาอธิปไตยและวัฒนธรรมของตน พร้อมแสดงความเข้าใจฮังการีเกี่ยวกับนโยบายด้านผู้อพยพตามแนวชายแดน ขณะเดียวกันประธานรัฐสภายังขอให้ฮังการีสนับสนุนการดำเนินงานของเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงบูดาเปสต์ในการเชิญชวนนักลงทุนเข้ามาลงทุนยังประเทศฮังการี รวมถึงนวดแผนไทย เพราะปัจจุบันเป็นสังคมผู้สูงอายุ การนวดไทยเป็นการนวดเพื่อสุขภาพ ที่รัฐสภาไทยก็มีบริการนวดแผนไทยให้กับสมาชิกและบุคลากรเมื่อมีเวลาว่าง ซึ่งหากประธานรัฐสภาของฮังการีเดินทางไปเยือนรัฐสภาไทย ตนก็จะพาไปใช้บริการดังกล่าวที่อาคารรัฐสภา นอกจากนี้ประธานรัฐสภายังกล่าวถึงปัญหาชายแดนไทยและกัมพูชาว่า ตลอดช่วงที่ผ่านมาไทยยึดแนวทางสันติภาพและมนุษยธรรม ล่าสุดเพิ่งมีการตกลงแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซีย โดยมีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นคนกลาง ซึ่งไทยปฏิบัติตามข้อตกลงมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุ่นระเบิด หรือข้อกำหนดต่างๆตามข้อตกลง ทั้งนี้ภายหลังการหารือได้มีการแถลงข่าวร่วมกัน โดยประธานรัฐสภาฮังการีย้ำอีกครั้งว่าจะสนับสนุนไทยทุกเรื่องตามนโยบายด้านการต่างประเทศที่เชื่อมความสัมพันธ์กับภูมิภาคตะวันออก ซึ่งไทยเป็นประเทศที่ฮังการีมีความสัมพันธ์แนบแน่นที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนเรื่องอาหารไทย มวยไทย และการส่งเสริมการค้าการลงทุน รัฐสภาฮังการีพร้อมให้การสนับสนุน โดยบรรยากาศช่วงท้ายของการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่รัฐสภาฮังการี ประธานรัฐสภาไทยระบุว่าตนเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม หลังจากนี้จะพยายามผลักดันให้มีสายการบินบินตรงจากประเทศไทยสู่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการี เพราะหากมีสายการบินตรงจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว รวมถึงด้านการศึกษา พร้อมอวยพรให้พรรครัฐบาลของนายลาสโลโคเว ประธานรัฐสภาฮังการี ชนะการเลือกตั้งในเดือนเมษายนปีหน้า หลังจากนั้นจะได้ใช้ไฟล์บินตรง บินไปเยือนประเทศไทยในฐานะแขกของรัฐสภาไทย ทั้งนี้ภายหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้น คณะของประธานรัฐสภาไทยได้มีโอกาสในการเยี่ยมชมรัฐสภาฮังการี ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำดานูบ ถูกขนานนามว่าเป็นรัฐสภาที่สวยที่สุดในโลก โดยประธานรัฐสภาฮังการีได้พาคณะประธานรัฐสภาไทย ชมมงกุฎนักบุญสตีเฟน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติที่สำคัญที่สุดของฮังการี และถูกเก็บรักษาไว้ในอาคารรัฐสภาที่กรุงบูดาเปสต์ มงกุฎนี้ตั้งอยู่บนหมอนกำมะหยี่สีแดงในตู้กระจก และมีทหารคอยอารักขาตลอดเวลา พร้อมกับพาประธานรัฐสภาของไทย ชมศิลปะการออกแบบรัฐสภาฮังการี ที่มีทั้งรูปปั้นผู้ออกแบบอาคารรัฐสภาฮังการี และเครื่องเคลือบที่ทำโดยธุรกิจเครื่องเคลือบท้องถิ่นดั้งเดิมของคนฮังการี หลังจากนั้นประธานรัฐสภาได้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างสถาบันพระปกเกล้าและสถาบันคริสเตียน ดีโมแครติก อินสติทิวต์ โดยสถาบันนี้เป็นสถาบันที่ส่งเสริมเรื่องของประชาธิปไตย หลังจากนี้จะมีการทำงานร่วมกันกับสถาบันพระปกเกล้าทั้งการจัดทำหลักสูตรและเรื่องของความร่วมมือระหว่างบุคคล ถัดมาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะได้เดินทางเข้าเยี่ยมชมและติดตามการทำงานของสถาบันดานูบซึ่งเป็นสถาบันด้านการวิจัยที่สำคัญของฮังการี โดยมีดอกเตอร์คารัม นิโคสัน ผู้อำนวยการสถาบันและคณะนักวิจัยร่วมให้การต้อนรับ โดยผู้อำนวยการสถาบันดานูบกล่าวว่าสถาบันดานูบจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสาม มีงานวิจัยที่ส่งเสริมความเชื่อมโยงของฮังการีกับประเทศต่างๆ ซึ่งปัจจุบันฮังการีมีพันธมิตรในยุโรปและชาติต่างๆ ในภูมิภาคอื่นๆ โดยการพบกันวันนี้ของคณะผู้แทนไทย สถาบันหวังว่าจะมีประโยชน์ร่วมกับประเทศไทย ขณะที่งานวิจัยของสถาบันจะเป็นงานวิจัยที่มีการวิเคราะห์ในการส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์กับภูมิภาคต่างๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เป็นสำคัญ ขณะเดียวกันสถาบันมีเงินทุนสนับสนุนการวิจัย ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถมาขอรับทุนสนับสนุนการวิจัยได้ ขณะที่นักวิจัยของสถาบันดานูบ กล่าวเสริมว่างานวิจัยที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคืองานวิจัยด้านการต่างประเทศของฮังการี ซึ่งปัจจุบันเป็นนโยบายระยะที่สามแล้วของฮังการี มีการสร้างความสัมพันธ์กับจีน รัสเซีย และประเทศอื่นๆ นโยบายด้านต่างประเทศของฮังการี คือการพยายามส่งเสริมความสัมพันธ์ของประชาชนในภูมิภาคต่างๆ ขณะเดียวกันความคิดของประธานาธิบดีฮังการีในปัจจุบันก็พยายามสร้างความสัมพันธ์กับชาติต่างๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะห่างจากสหภาพยุโรป จึงทำให้สามารถดึงดูดนักลงทุนให้มาลงทุนในฮังการีได้มากขึ้น ขณะที่เรื่องพลังงานก็เป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กับฮังการี โดยเฉพาะพลังงานจากรัสเซีย ส่วนจีนก็จะเป็นเรื่องของการค้าและการลงทุน ซึ่งปัจจุบันจีนได้ลงทุนสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ มีการลงทุนสร้างโรงผลิตรถไฟฟ้า โรงงานผลิตรถไฟฟ้า จึงทำให้ฮังการีกลายเป็นหับชิ้นส่วนยานยนต์ในยุโรป ขณะเดียวกันก็มีการลงทุนจากประเทศญี่ปุ่น มีคนฮังการีเข้าไปทำงานหลายหมื่นคน สร้างประโยชน์ให้กับฮังการีเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีคนฮังการีทำงานในบริษัทจากเกาหลีใต้กว่า สามหมื่น คน ดังนั้นนโยบายด้านต่างประเทศของฮังการีในปัจจุบันจึงมีส่วนในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจของฮังการี นอกจากนี้ฮังการียังให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ จึงทำให้ฮังการีได้เปรียบและเปรียบเสมือนอัญมณีในทวีปยุโรป ซึ่งแตกต่างจากประเทศอื่นในยุโรปที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในด้านนี้ ขณะที่ความสัมพันธ์กับไทยในปัจจุบันมีหลายด้าน ทั้งเรื่องการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และความสัมพันธ์ด้านอื่นๆ โดยฮังการีเป็นประเทศที่เชื่อมั่นได้มากที่สุดในสหภาพยุโรป ซึ่งหากสามารถเชื่อมความสัมพันธ์กับฮังการีได้ ก็สามารถเชื่อมต่อกับประเทศอื่นๆในยุโรปได้โดยง่าย ขณะที่เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงบูดาเปสต์ได้สอบถามถึงที่มาของชื่อสถาบันดานูบว่ามาจากที่ใด โดยผู้อำนวยการสถาบันกล่าวว่า เมื่อแม่น้ำดานูบเป็นสัญลักษณ์ในการเชื่อมโยง และเป็นสายสัมพันธ์ของคนริมฝั่งแม่น้ำ การตั้งชื่อว่าสถาบันดานูบจึงเป็นการเชื่อมโยงแนวคิดของสถาบัน ขณะที่เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าได้สอบถามถึงงานวิจัยในอนาคตของสถาบันว่าจะมีงานวิจัยอะไรที่เป็นประโยชน์กับฮังการี โดยผู้แทนสถาบันดานูบกล่าวว่าเป็นงานวิจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ และงานด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับฮังการี ด้านนายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภาได้สอบถามว่าสถาบันดานูบได้รับเงินสนับสนุนมาจากที่ใด และแต่ละปีใช้งบประมาณในการดำเนินการจำนวนเท่าใด โดยผู้อำนวยการสถาบันดานูบกล่าวชี้แจงว่าในแต่ละปีสถาบันใช้งบประมาณดำเนินการประมาณ สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว สิบสอง ล้านบาท โดยเงินส่วนหนึ่งสถาบันได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณแผ่นดิน ส่วนที่เหลือมาจากค่าเช่าอาคาร การตีพิมพ์วารสารวิทยาศาสตร์เป็นต้น ด้านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของสถาบันพระปกเกล้า ได้ชี้แจงคำถามเรื่องสถานการณ์ชายแดนเมียนมา ว่าปัจจุบันชายแดนไทยเมียนมา มีค่ายผู้ลี้ภัยจำนวน เก้า แห่ง ปัจจุบันไทยพยายามไม่ใช้คำว่าผู้ลี้ภัย แต่ใช้คำว่าผู้พลัดถิ่น ที่ผ่านมามีผู้พลัดถิ่นบางส่วน ได้ลี้ภัยเข้าไปแล้วในประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นๆ แต่มีผู้พลัดถิ่นอีกกว่า เก้าหมื่น คน ที่ยังอยู่ในศูนย์พลัดถิ่น เช่นเดียวกับชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีผู้พลัดถิ่นหนีภัยสงครามมายังประเทศไทย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้ลี้ภัยเหล่านี้บางส่วนไม่ได้เดินทางกลับประเทศ ไทยจึงต้องเผชิญกับสภาพปัญหาตามที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบัน ด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อิสระเสรีวัฒนวุฒิ เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ากล่าวว่า ส่วนตัวในนามเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าหวังว่าในอนาคต สถาบันพระปกเกล้าจะได้มีความร่วมมือกับสถาบันดานูบและในอนาคตอันใกล้คงมีโอกาสที่สองสถาบันได้ลงนามความตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันดานูบเพื่อทำงานร่วมกัน หลังจากนั้นผู้อำนวยการสถาบันดานูบได้นำคณะของประธานรัฐสภาเยี่ยมชมการดำเนินงานของสถาบันก่อนที่คณะของประธานรัฐสภาจะเดินทางกลับ ขณะที่ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นกรุงบูดาเปสต์หรือตรงกับเวลา หนึ่งนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย นายอิสวานยาคอบ รองประธานรัฐสภาฮังการีได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำให้กับคณะของประธานรัฐสภาของไทย โดยมีนายซอบอ กูริซา อธิการบดีมหาวิทยาลัยฮังการี ด้านเกษตรกรรมและวิทยาศาสตร์ชีวิต ร่วมให้การรับรอง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น
ครับคุณวัฒนะคุณณัฐภัทรพลครับและนี่เป็นภารกิจของท่านประธานรัฐสภาตลอดทั้งวันของวันนี้นะครับส่วนวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับของภารกิจของท่านอาจารย์วันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรครับในช่วงเช้าก็จะมีโอกาสอันดีครับในการเดินทางไปเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงบริหารรัฐและการพัฒนาท้องถิ่นครับของฮังการีซึ่งเขาเป็นเมืองที่มีการบริหารจัดการในหลายรูปแบบนะครับทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวริมแม่น้ำดานูบขณะนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาอื่นๆของเมืองด้วยเกรียงไกร หอมจันเทศครับรายงานจากกรุงบูดาเปสต์สาธารณรัฐฮังการีครับ